นะโม เม พุทธเตชะสารตนะตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิไรสัยเสนเมรุราชพลโนรชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนิมิตาโรชีชัยชัยสิงคีสุธาตานมุขชาชัยชัยวรุณมุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคากุลคันโทชัยชัยกัจจคนนตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคติปาชัยชัยวรุณมุขายาตราจิตกิตเสนารีปุณสุทธิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภวะเคชัยชัยวรุณยาเคชัยชัยรักเสสุรภูชเตชาชัยชัยพรหมเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโค จันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตระทโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังจโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพ ธิยามูเลสหกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปรากิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกันตวานลพันตัตเทปทักขิเนเตอัตลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเมหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุกินาสาสนังยากากิปัตนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถาระหัง